สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมมาอัปเดตห่านโทเลากันนะครับไม่ได้อัปเดตกันนานมากๆนะครับห่านโทเลานะครับ ก็ชุดแรกเอ้ยชุดลูกปีนี้นะครับก็มีหลุดหลงมาสองตัวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตอนท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับพอดีผมนำเข้าพ่อมาใหม่อีกแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อชุดก่อนเนี่ย ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับให้ลูกไม่ค่อยถูกใจนะครับก็เปลี่ยนพ่อนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับห้าตัวเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นหลังและก็ตัวพ่อที่นำเข้ามาใหม่ด้วยนะครับยังเป็นลูกห่านอยู่นะครับไม่โตมากนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆย่องเข้าไปนะครับให้เพื่อนๆได้เห็น กำลังอาบน้ำนะครับตอนเย็นๆนะครับนี่ประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็สี่ตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะผัดขนสวยแล้วนะครับ ก็จะมีตัวท้ายสุดนะครับตัวด้านนู้นเลยนะครับตัวสุดท้ายที่เห็นไกลๆนะครับตัวนั้นไปแอบฟักไข่มานะครับ ทำให้ ผัดขนที่หลังเพื่อนเลยนะครับ เนี่ยนะครับตัวด้านท้ายสุดเลยนะครับนั่นนะครับเห็นไหมครับ ขนเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับ ส่วนชุดด้านหน้าพวกนี้นี่ขนเต็มแล้วนะครับสวยงามแล้ว มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมหน่อยนะครับไม่ได้อัปเดตกันนานนะครับ ก็ สำหรับหญ้าประเภทหญ้าขนนะครับหรือว่าหญ้าที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับแทบจะหมดจากสวนเลยนะครับ เขากินจนเตียนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งดีกว่านะครับ หวังว่าจะไม่แอบหนีกันไปนะ จะค่อยๆเดินนะครับห่านโทเลานี่ เห็น ขี้ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับ ก็เลยมาอัปเดตห่าน กำลังอาบน้ำเพลินๆนะครับ เดี๋ยว กำลังเห็น ที่นำเข้ามาใหม่นะครับเป็นลูกห่านนะครับกำลังเดินมานะครับ รอสักครู่นะครับ อุ้ยลืมมองกล้อง มาแล้วนะครับด้านบนเห็นไหมครับ อ้าวหนีไปซะแล้วสามตัวนะ <coughs> ขออภัยครับสามตัวนะครับ เป็น ตัวกลางนะครับ พอดีขออภัยครับเมื่อกี้นี้ ผิดจังหวะนิดนึง เนี่ยนะครับ นั่นนะครับเดี๋ยวพาให้ดูลูกนะครับตัวนี้นะครับที่จะเป็นพ่อห่านในรุ่นต่อไปนะครับปีกเพิ่งขึ้นนะครับยังเก็บปีกไม่ค่อยสนิทนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็มีคางหน่อยๆนะครับ นั่นนะครับยังเก็บปีกไม่ค่อยสนิท แล้วก็จะมี ตัวด้านขวามือนี้นะครับเป็นลูกห่านของผมเองที่บ้านนะครับภู เดี๋ยวมีเดี๋ยวหายครับแปลกมากเดี๋ยวต้องรอดูนะครับตอนโตนะครับแล้วก็มีตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ นำเข้ามาพร้อมกันกับ ที่เป็นตัวผู้นะครับ เนี่ยนะครับนี่ยังลูกห่านนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นลูกห่านอยู่นะครับ ตัวที่เก็บปีกไม่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ บางทีก็เก็บได้ <laughs> บางทีก็เก็บไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวก็หายนะครับไม่ได้ปีกบิดนะครับปีกลักษณะนี้เป็นปีกปกติสามารถเก็บได้เมื่อขนเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกห่านไซส์จิ๋วนะครับที่บอกว่า ไปจิกขนไก่ซีไบนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่ามาถึงนี้นะครับลูกห่านของผมที่บอกว่า ไปหลงไข่อยู่สองฟองนะครับผมก็ไปเจอนะครับแล้วก็ เอ่อเก็บมาฟักนะครับก็ได้ลูกมาสองตัวนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับเนี่ยกำลังน่าเลี้ยงเลย <laughs> น่ารักน่าเลี้ยง สองตัวนี้เป็นผู้เมียพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึง นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ จะเลี้ยงห่านโทแล้วนะครับ อ่าก็อาจจะมีการแบ่งปันกันได้บ้างนะครับอาจจะเป็นรุ่นใหญ่หรือรุ่นเล็กเดี๋ยวก็ต้อง ลองแอดไลน์มาคุยกันดูนะครับผมเพราะว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอาจจะเก็บรุ่นนี้ไว้และแบ่งรุ่นใหญ่ออกบ้างนะครับเพราะตอนนี้เยอะมากเลยครับที่บ้านห่านสิบตัวแล้วมั้งครับ นี่นะครับ คือเราเราผสมของเรามาเราก็อยากเก็บของเราไว้บ้างนะครับ <laughs> ก็เลยอาจจะแบ่งตัวชุดใหญ่ออกไปนะครับผมเป็น เป็นตัวที่ถ่ายให้ชมเมื่อสักครู่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็คอยติดตามเรื่องราวจากผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ